เรียนชั้นไหนแล้วครับเนี่ย มสี่ครับ อ๋อมสี่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
ก็เห็น
ที่ไหนที่ไหน ที่กระบี่
ถ้าถ้าถ้าเขาประกบให้อีกรอบหนึ่งเอาไหม น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักนี้ก็ได้
ที่นี่เลยไหม
แล้วแต่ลูกลูกพี่อะพี่
ปูจินพี่ถามนิดนึงเราเราลงเวทีไปแล้วตอนนั้นเนี่ยโอ้คือเสียคือ
อาจีเอาของให้ยื่นให้แล้วเห็นไหมอ่ะ
คือกองเชียร์ทั้งเราเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าดีใจสุดๆแล้วล่ะกำลังจะออกมาข้างนอก แล้วแล้วจังหวะที่เขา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 ให้กลับขึ้นไปชูเสมอเนี่ยตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะมันความรู้สึกมันคงจะต่างกับตอนแรกอะนะมันมันมันเป็นยังไงตอนนั้นมันมันรู้สึกช็อกไหมคือเงินที่จะได้มาที่จะเอาไปเป็นทุนการศึกษาเนี่ยมันสูญสลายไปแล้วเนี่ยนะมันเป็นยังไงเนี่ย เอาเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่นะเราคิดว่าไฟเนี่ยเราต้องแก้ไขอะไรไหมถ้าจะเจอกันอีกรอบเรื่อง
เรื่องกำลังครับกำลังกำลังก็ไม่มีครับไปยก
อ่ะแล้วอยากขอโทษใคร
ขอโทษกำนันขอโทษผู้บ่าวออสครับขอโทษกำลังใจทุกคนครับที่ให้กำลังใจผมครับ
เอาบอก FC บอกบอกบอกแฟนมวยหน่อยติดตามเชียร์เรา
ขอโทษที่ผมทำไม่ได้ครับ
เออคือมันก็ว่านะเอาใหม่เนาะโอ้นี่ฮะน้องอัดฉีดเป็นแสนเลยนะครับผม
พี่ครับ
กรรมการยกอย่างนี้มัน
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ทำยังไง
วันนี้ตัดสินได้แย่มากเลยครับบอกตรงๆว่าก็คือความตั้งใจของเด็กก็คือ
ครับ
เด็กมันต้องการอาชีพต้องการทุนการศึกษา
อัดฉีดเยอะไหมฮะ
อาชีพแสนหนึ่งแล้วอยู่ในมือครับ
ครับ
นั่นแน่
ครับ
เอาคนอาชีพเดินคือเด็ก
คือมาตรฐานของ มาตรฐานของเวทีมันต้อง
มันจบไปแล้วอ่ะ
ถ้าตัดสินแล้วก็ต้องจบไปแล้วนะครับ
อืม ครับ ลงจากเวทีไปแล้วเนาะ
ใช่
ใช่มันจบไปแล้วอ่ะน้องเรา
ใช่ครับ
อืมอืม
คิดดูอ่ะ
อืม
คน
ต้องหาคนประเภทนี้เหรอเราต้องหาไม่ได้เหรอมาเป็นคณะกรรมการอ่ะ
คือคนคนเขาดูกันทั้งประเทศ
อ่า ดูยังไงบอกว่าดูดูไม่ชัดอย่างนู้นอย่างนี้อะมันไม่ใช่วิธี
อืม ครับ
มามาแก้ตัวอย่างนี้อะ
คือตัดสินก็ตัดสินไปแล้วไงพี่แต่
ครับ
แต่ถ้าไม่ตัดสินทีนะมันมันเรื่องหนึ่งถ้าเราไม่ตัดสินอ่าไอ้ลงจากเวทีนะมันอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าก็คือค่อยมาคุยกันอะไรอีกทีว่า
ครับ
นี่มันไม่ใช่อ่ะอ่าประเทศไทยอย่างนี้ก็ก็เสียหายต่างคนต่างชาตินี่
อ่า ยาย
เสียหมดเสียหมด
ประเทศไทยอย่างนี้อ่ะอ่านี่นี่เนี่ย
อืม ครับ
อ่าขอฝากด้วยนะฝากด้วยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะนี่มันแย่สุดๆเลย
ครับครับครับ
แล้วพอมาดูใหม่อยู่แบบไหนเนี่ย
ก็ไม่ให้ดู
ไอ้ไอ้ไอ้ตอนแรกเนี่ยเขาเขาก่อน
นักมวยที่นี่เด็กมีกำลังใจชก
ไม่มีหรอกคนคนที่โค้งก็ไม่สบายใจหรอก
แล้วพอตอนหลังมาดูทีนึง
เชื่อต้องคุยกับ
เด็กชกเกิดตายตัดสินแล้วมันตัดสินใหม่อย่าไปตามเลยมวยเลิกพุทธิกรก็แม่ขึ้นมาแล้ววันพุธไม่ต้องพูด
ไม่มีคำพูดไหนอะกรรมการดูผิด
เบื่อน่าเบื่อ
อ่าที่ที่ที่
ไม่ได้จะเสมอก็คือ
ที่คณะกรรมการดูผิดอะถ้าจะโค้ง
เออ คนด่า
ถ้าเราคิดว่าไม่ใช่โค้งนะถ้าคิดว่าจะให้กันนะก็เรียกว่าไอ้เสมอไปก็เรียกก็สุก
อ๋อ
อ่า มันเป็นอย่างนั้นนี่มันอะไรก็เรียกว่าออกมาหมดแล้วมันสุกหมด.